ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่พารากอนเพราะว่าวันนี้เรามาบุกร้าน Mulberry เย้ ตอนนี้สาเหตุที่เราพามาบุก เพราะว่าเขามีรุ่นใหม่ เป็นรุ่นที่เขาเคยเป็น it bag ที่เคยฮิตมาก ๆ และครั้งนี้กลับมา relaunch บอกเลยว่าแซ่บมากนั่นก็คือรุ่น Alexa นั่นเอง และที่สำคัญไม่ได้มาดูรุ่นใหม่อย่างเดียว แต่เขามี End of Season Sale ด้วยค่ะ ลดสูงสุดถึง 30%ว่าแล้วจะเป็นยังไงใด ๆ พร้อมแล้วเข้าไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ ได้ข่าวว่ามีรุ่นใหม่เป็นการกลับมาในรอบ 10 ปีของ Alexa
ใช่ ใช
นะคะ
่
กระเป๋า It Bag ที่ตั้งแต่เมื่อ 10 ปีที่แล้วได้คลอดออกมาเป็นกระเป๋าสไตล์ satchel ที่เป็นทรงแบบ school bag แบบเนี้ย
ใช่ค่ะ
โหตอนนั้นจริงๆ ดังเปรี้ยงปร้างมาก เรียกได้ว่าใครที่เป็นแฟน Mulberry ไม่มีใครไม่มี จริงๆ แล้วเนี่ยน้องมีทั้งหมด 3 ไซส์
อันนี้ก็จะมาในไซส์ของมินิแล้วก็อีกไซส์นึงจะเป็นไซส์ regular
Regular และสุดท้าย
เป็น oversize
มีคำถามใช่ไหมคะว่าไหน regular regular อยู่นี่ ต้อง insert ภาพเอาของหมดแล้ว เพิ่งมากี่วัน
มาได้2ล็อตแล้วค่ะ
ดิฉันว่าไวแล้วนะ ยังมาไม่ทัน เพราะฉะนั้นนะคะ ขออนุญาตนี่ค่ะไซส์ regular insert ให้ดู หรือถ้าใครสนใจสามารถลงชื่อเป็น waiting list ได้นะคะ
ใช่ สีที่จะเข้ามาทั้งหมดอะค่ะ ไซส์เล็กจะเข้ามาทั้งหมดด้วยกัน 5 สี
อืม
จะมีสี chestnut ก็คืออันนี้เลย
ค่ะ
neon yellow แล้วก็
อืม
porcelain blue
อืม
มีสี chalk สี black ที่หมดไปอะค่ะ
อือหือ
สามารถสั่งจองได้ลงชื่อ waiting list ได้
อันนี้ก็ซื้อได้เลยไหมวันนี้
อันนี้ต้อง waiting list ค่ะ
ของอยู่ในมือแต่ถือออกไปไม่ได้ ใบนี้ก็ติด waiting list อยู่ เดี๋ยวเรามาดูเลยแล้วกันว่า detail ของเขาเป็นยังไงนะคะ ขออนุญาตให้ดูรูปโฉมภายนอกก่อน อันนี้เป็นฟิล์มที่เขา wrap ไว้เปิดให้ดูได้ไหมอ่ะ
เป็นพลาสติก เปิดได้ค่ะ
เปิดให้ดูนิดนึง
ตัวอะไหล่ของซีซั่นนี้ค่ะ จะเป็นอะไหล่ที่ปรับคุณภาพให้ดีขึ้นนะคะ ตัวอะไหล่เขาจะเงาด้วยตัวของเขาเอง ไม่ได้เอามาชุบทองเหลือง
นี่ไงเห็นไหมเงาวิงมากเนี่ยคำว่า Mulberry ก็จะเป็นโลโก้ใหม่
ใช่ เติมใช่ค่ะ
ก่อนหน้าเนี่ยเขาจะเป็นตัว Mulberry Tree ที่เป็นตัวต้นไม้นะคะ ฮาร์ดแวร์ตรงหมุด stud อะไรเงี้ยก็มี Mulberry หมดนะคะนี่คือ
ใช่
detail ของเขา มีอีกนี่ ตรงนี้นะคะก็เป็น Mulberry Tree นะคะ มีทุกจุดเลย นี่ขนาดยังไม่ได้แกะ seal อ่ะ ก็เงาวิงนะ
เงาแล้ว
ถ้าแกะหมดนี่เงาเวอร์นะคะ แล้วก็ตัวหนังนะคะ เราเห็นนะมันเป็นหนังแบบหนัง full grain แบบนี้เลยนะ หนังสวยมากดูหนาและดูแข็งแรง เขาเป็นกระเป๋าทรง soft แต่เขามีการปรับรูปโฉมภายนอก คือหน้าตาเนี่ยยังเป็น Alexa เหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือฟังก์ชันเนี่ยคือมันอยู่ทรงมากขึ้น ให้ดูข้างๆ ปรับขนาดได้ด้วย นี่นะคะ ดึงได้เลย และก็ที่สำคัญ detail อีกจุดก็คือหูจับหูจับตอนนี้นะคะ
หูที่เปลี่ยนไปค่ะ
เป็นหนังถักแบบนี้ ซึ่งของเก่าเนี่ยเขาจะเป็นหูจับแบบเป็นหนังแบนและถักเปียข้างบน แต่ว่าอันเนี้ยนะคะ ก็คือจะเป็นหนังที่เขาแบบถักเป็นเปียมาเป็น braid แบบนี้นะคะ นุ่มเลยยืดหยุ่น
ใช่ยืดหยุ่นได้
สมมติเราใส่ของอย่างเงี้ยมันก็คือจะมีความยืดหยุ่นได้อีกอะไรเงี้ยเลิศนะ
ใช่
หลายคนเห็นว่าแบบอุ้ย Alexa มาถึงแบบว่าคาดเข็มขัดขนาดนี้เนี่ยแกะยังไงไม่ต้องห่วงค่ะ เป็นแบบเปิดกระดุมขึ้นมาแบบนี้ 1 2 เห็นสีฟ้าๆอันนี้เป็นซีลนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเราก็ turn ขึ้นมา ปึ๊บ เปิดได้แล้ว สวยงาม ข้างใน lining สีเดียวกันกับกระเป๋านะ ข้างในข้างนอกหมดเลยนะคะ บ่งบอกว่าแบบเป็นหนังชิ้นเดียวกันนะเธอ ซึ่งตรงนี้นะคะ ตรงฝา lining เป็นหนัง full grain เหมือนกัน แต่ว่าตัวกระเป๋าตรงนี้นะคะ
ใช่
เป็น suede เนี่ยแล้วเราเห็น trimming ข้างๆ ตรงนี้นั่นแหละที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เขาตั้งทรง เขาดามจากด้านในเว้ยแก มีเป็น pocket ข้างในนะคะกำลัง
พอเก็ตใส่พวก credit card ได้ค่ะ
ดี ก็มีโลโก้ Mulberry อยู่ตรงนี้ด้วย Mulberry England เนี่ยเราดูหมุดอะไรเงี้ยมินิน่ารัก ทุกใบมาพร้อมสาย crossbody
ใช่ค่ะ
นะคะ แบบนี้เลย อันนี้นะคะฮาร์ดแวร์เป็นสีเฉดเดียวกันนะคะ กับทุกจุดเลยเนี่ย มีทั้งหมด 7 ระดับนะคะ แต่ถ้ารู้สึกไม่พออยากจะได้ให้มันสูงขึ้นอีกที่ทางร้านมีบริการเจาะให้ ใดๆเนี่ยเราไปเจาะซี้ซั้วเองไม่ได้ เดี๋ยวรูมันไม่เท่ากันหรือเดี๋ยวหนังเสีย
ใช่
หรือถ้าเราไปทำร้านที่เขาเก่งๆหน่อยเขาคิดรูละ 50 รูละ100นะจ๊ะ แต่ที่ร้านมีค่าใช้จ่ายไหม
ไม่มีค่ะบริการให้ฟรีเลย
ไม่มีค่าใช้จ่ายเลิศเห็นแบบนี้เนี่ย ผมไม่เล็กนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเที่ยว ก็จะใส่ของให้ดูพร้อมกันไปเลยนะคะ ว่าใส่อะไรได้บ้างชิ้นแรกกระเป๋าสตางค์ใบยาวนะคะ อันนี้เป็นรุ่น zip round นี่ใส่ได้ ต่อมากล่องแว่นตานะคะ ได
ใส่ได้
เห็นไหมไม่ได้จกตาใดๆ จากนั้นกุญแจรถก็ใส่ได้เลย ลิปสติก มือถือ ปิดได้ไหมอะ
ได
ปิดได้
้
สวยๆกรุบๆแล้วไม่เสียทรงด้วยนะ จาก Alexa ไม่ได้ว่ากลายร่างเป็นลูกชิ้นรักบี้แต่อย่างใด <laughs> เกลียดเกลียดลูกชิ้นรักบี้งั้นเดี๋ยวเราจะลองสะพายให้ดูกันเลยนะคะสำหรับสีนี้ เฮ้ยสวยอะพี่ออยเออเก๋อะแล้วก็ตรงนี้แบบเห็นป่ะนางมี movement นะมีความกระพือกระพืออะไรอย่างเงี้ยขนาดถือแบบพังงาพังงาแบบเนี้ยก็ยังสวยจริงๆแล้วไซส์นี้โอเคเหมือนกันนะ มันมีความ day to night สมมติว่าถ้าเราใช้กลางวันเราก็ cross body ได้ หรือถ้าเกิดเราไปงานกลางคืนที่เรา look แบบ sophisticate แบบดูแบบ smart casual ขึ้นมาหน่อยอย่างเงี้ยเราถอดสายแล้วเราก็ถือเหมือนเป็นคลัชเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ชอบอ่ะใบนี้นะคะ Alexa Mini ราคาอยู่ที่ 37,000 ค่ะ Alexa Regular ราคาอยู่ที่ 45,000 และก็ใบนี้ Alexa Oversize ราคาอยู่ที่ 54,000 ค่ะ เดี๋ยวเราไปสะพายให้ดูนะคะ โหอันนี้ก็แซ่บๆไปเลยนะ ตัวนี้เนี่ยก็คือสี black เนี่ยก็จะเป็นรุ่นเดียวที่อะไหล่เป็นสีดำ
สีดำใช่ค่ะ
เป็นฮาร์ดแวร์โลหะนะ จับดูก็เป็นเย็นๆ แซ่บไหมอ่ะเดี๋ยวลองสะพายให้ดูด้วยเท่ไหมจริงๆ คุณผู้ชายน่ะถือแบบแซ่บเลยนะ ซึ่งราคาตอนนี้เนี่ยปรับลงเป็น global price ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กล่าวคือราคาเท่ากันทุกช็อปทั่วโลกแล้ว
ใช่
ดังนั้นไม่จำเป็นต้องบินฝากซื้อ pre อะไรยังไงแล้ว คือสามารถได้ราคาเทียบเท่ากันกับที่ UK ด้วยกันเลยสำหรับสมาชิก Club 21 ก็มีสิทธิพิเศษในการได้รับส่วนลดเพิ่ม 5% 10%แล้วก็อาจจะมีโปรโมชั่นกับบัตรเครดิต มี on top มีอะไรต่างๆนะคะ ไปไปมามาอาจจะได้ราคาถูกกว่าที่ UK ไปเองอะไรไป พร้อมแล้วไปดู End of Season Sale กันเลย ลด up to 30%ค่ะกรุบๆพร้อมแล้ว 3 2 1 กลับหลังหันโซนนี้นะคะที่จี้ยืนอยู่นะคะ ก็คือจะเป็นโซนที่เป็น End of Season Sale Sale up to 30%ขออนุญาตหยิบตัวนี้ให้ดูเลย สวยมากเอาอีกแล้วตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่ยุนเซรีถือ อะไรอย่างนี้นะคะ ชื่อรุ่นว่า Mini Seaton นะคะ ตัวนี้ที่เราเคยให้ดูนะ แล้วก็มีสาย cross body ด้วย ได้ข่าวว่า 2 สีนี้ไม่เคยเซลล์ด้วยนะ สีนี้จะนะคะ ชื่อสีว่า Ox Blood นะคะ
ถั่ว
แล้วก็สี Black นะคะ 41,000 บาท ลดเหลือ
ใช่ค่ะ ลดเหลือ 28,700 ค่ะ โอ้โหลดเยอะมาก
28,000หรอ จาก 40,000 กว่าเหลือ
ค่ะ
28,000แก ตัวนี้สวยมากจริง ด้วยความรวดเร็วตัวนี้เป็น fabric รุ่น Mini M Jacquard นะคะ จาก 19,000 บาทนะคะ เหลือ 13,300 นี่อันนี้ก็คือจะเป็นแบบ cross body เนาะมี
มีสายสะพาย cross body ได้ค่ะ
สายสะพาย ถอดสายได้ด้วยอ่ะ
ถอดได้ค่ะ
เก๋นะคะ แล้วผ้าเป็นแจ็คการ์ดเนาะ แล้วก็นี่เลย อันนี้ก็เป็น
Small Belted Bayswater ค่ะ
อุ๊ย อันนี้มีกระเป๋าข้างหน้าด้วยอ่ะ
ตัวนี้จะเป็น special ค่ะ แล้วก็ตัวหนังจะเป็นหนังลูกวัวด้วย
เท่าไหร่คะตัวนี้
ราคา 53,000 บาทค่ะ ลด 30% เหลือ 37,100 ค่ะ
เหลือ 37,100 นะคะ
37,000 แต่ว่าถ้าเป็นหนังปกติ ราคาเต็มจะอยู่ที่ 45,000 บาท
แล้วก็ลดอีก 30 ตัวนี้เหลือ 31,500 จริงๆ มีมากสีกว่านี้นะคะ แนะนำอยากให้มาหน้าตัวนี้
ถ้าลูกค้าที่อยากชมผ่านออนไลน์อะค่ะ เราจะมีลิงก์แคตตาล็อกพร้อมราคาเต็มของสินค้า แล้วก็ราคาหลังหักส่วนลดให้ด้วย
เลิศมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะให้ add ไลน์ของ Mulberry เข้ามานะคะ ซื้อขายกันได้เลย
ใช่ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็สวย อันนี้จำได้ครั้งที่แล้วเราก็เย็บ ทุกใบที่จี้ถือนะคะ มีสาย cross body หมดเลย ขอราคาค่ะ
อันนี้ราคาเต็ม 37,000 ค่ะ ลด 30% เหลือ 25,900
เหลือ 25,900 อันนี้ดีมากนะคะ เป็น small belted Bayswater satchel นะคะ หน้าตาเป็นกระเป๋าเป็นแบบเหมือน box แต่จริงๆแล้วเป็นทรงนิ่มเก๋เนาะอันเนี้ยเหลือ 25,000 หน้าตาดูเหยียบแสนเด้อเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มี 3 ช่องข้างใน แว่นเซลไหมคะ
แม่ลดด้วยค่ะ
เท่าไหร่คะ
อันนี้ 9,000 บาท ลด 20% เหลือ 7,200 ค่ะ
7,200พี่ออยละแม่ละแม่
ละแม่แล้วแหละ
ต้องละล่ะอารือว่า
แต่ว่าตัว
สวยปะ
เหลือ 5,600 เหรอคะ 5,600 ค่ะ จาก 8,000 ลด 30 เหลือ 5,600 ค่ะ
เดี๋ยวต้องถือกับอเล็กซ่า เหลือ 5,600 นะคะ มาต่อค่ะ ไปต่อไปต่อ เดี๋ยวจะหยิบเพิ่มหยิบเพิ่ม นี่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 ใบนี้ไม่ไหวแล้ว ชอบมาก นี่ Darlie Belt Bag นะคะทุกคนเห็นอย่างนี้ใช่ไหม เขาแบบมีการเปิดฝามานะคะ และก็มีสายข้างในนะ อันนี้ให้ดูข้างในก่อน เป็นเหมือน wallet on chain นะคะ จะมีช่องใส่การ์ดให้ข้างใน แล้วก็ lining ข้างในเป็น smooth calfskin นะคะ แล้วที่สำคัญที่สุดคือสามารถคล้องสายตรงนี้ได้ ถือเป็น shoulder ได้ และที่สำคัญคือแก หันหลังแล้วทำตัวเป็น belt bag ได้อีก จะเอาไปแต่งตัวได้ง่ายมาก เราใส่เดรสตัวใหญ่ ๆ แบบฟุ้งๆ อะไรเงี้ย แล้วเอาเนี้ยมารัด สวยมาก หรือใส่กางเกงทรง slick slick แล้วเอาเนี้ยมา ราคาค่ะ
23,000 บาทค่ะ ลด 30% เหลือ 16,100
เหลือ 16,000อะจาก 23,000นะคะอันนี้คือสวยมากจริงแดงก็สวย
ใช่
สีดำก็แซ่บสองใบนี้อู้ดูน้องสีทองก่อน น่ารักอ่ะอ้วนฟูน่ารักมากเลยคนเก่งของแม่
โอเค
Small Darlie Shoulder อุ้ยเป็น double อย่างเงี้ยเหรอ double strap แบบนี้นะคะ
Double ใช่ค่ะ
น่ารักนะ ขอราคาค่ะ
อันนี้ราคาเต็ม 38,000 ค่ะ ลด 30% เหลือ 26,600
เหลือ 26,000ค่ะลูก ราคาดีมากตัวนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วคุณคนนี้ล่ะคะ
อันนี้ Darlie Shoulder ราคาเต็ม 47,000 ค่ะ ลด 30 เหลือ 32,900 ค่ะ
โอ้โห ราคาดีมากพี่ว่า32,000เองอะ
จาก 47,000
สะใจมาก อันนี้ใหญ่สะใจมากทำเป็นสายยาวได้ด้วย
ทำใช่ค่ะปล่อยสายเดียวได้ด้วย
ทำเป็นสายยาว cross body นะคะ นี่แบบนี้สะใจมากเลยอะหรือเราอยากจะถืออย่างนี้ก็ได้นะ จริงๆ ถ้าไหวเหมือนต่อมานะคะ ยังเหลืออีก shelf หนึ่งแล้วเดี๋ยวถ้ามีเวลาเหลือจะเอาของคุณผู้ชายด้วย ด้วยความรวดเร็วเลยค่ะอ่ะ ตัวนี้นะคะ Small Emily นะคะ
ราคาเต็ม 29,000 ลด 20% เหลือ 23,200 ค่ะ
ฝั่งนี้จะลด 20%นะคะอันนี้ก็จะจาก 29,000 เหลือ 23,000 แล้วใบใหญ่ล่ะคะ
ใบใหญ่ราคาเต็ม 45,000 ค่ะ ลด 20% เหลือ 36,000 ถ้วนค่ะ
เหลือ 36,000 นะคะ แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆขอดูใบบนเลยแล้วกัน 54,000 เหลือ 43,000 นะคะ หายไป10,000กรุบๆค่ะ มาแล้วอยู่ข้างหลัง มาแล้วมาแล้ว ใบเนี้ยควรเอา เนี่ยเห็นป่ะราคาที่แบบแรงสุดแล้วที่วันนี้ที่เจอคือ 40,000อะ
ค่ะ
ราคาโอเคมาก ตัวนี้นะคะคือแบบจะ formal ก็ได้ casual ก็ได้ จะออกแบบลุยๆหน่อยก็ยังได้ยังไหวอยู่ สีสวยมาก นี่ชื่อสีอะไรคะ Solid Gray นะคะ เก๋เนาะเนี่ยดูดิ อ่ะ ต่อ อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ราคาเต็ม 37,000 ค่ะ ลด 20% เหลือ 25,900 ค่ะ
25,900 ชื่อรุ่น Small Millie Tote ค่ะ นางก็จะมีความเป็น drawstring แบบนี้นะคะ หนังดีมากเลย อันนี้หนังทั้งใบ
กระเป๋าสตางค์มี2 shelf นี้ค่ะที่ร่วง
อุ้ยนี่น่ารักจังเลยอ่ะ พี่ออย
น่ารัก
ต้องซื้อไปอีนี่แล้วซื้อไปแขวนน่ารักมาก อันนี้เป็น coin purse นะคะ ขอราคาค่ะ
อันนี้ 8,000 อันนี้ 7,000 ค่ะ
8,000 7,000 นะคะ ลดกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
ลด 30% ค่ะ
ลด 30% เหลือ 6,300 ดูดีน่ารักมากเลยอะเอาไว้ใส่แบบ AirPods ก็ได้ <laughs> เหลือ1,300นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นเหมือนคล้ายๆ envelope pouch นะคะ เนี่ยแหละเอาไว้ใส่ของใส่บิลสลิปใส่เงิน ราคาเต็ม 10,000 ลด 30%เหลือ 7,000 นะคะ อุ้ยนี่ซื้อเป็นของขวัญได้เลยอะนี่ค่ะ Coin Purse Heart
อันนี้ก็ 8,000 เหมือนกันค่ะ
8,000 นะคะ
หน่อยค่ะ
5,600 นะคะ อุ้ยน่ารัก อันนี้เก๋มาก อันนี้เรียกว่า
อันนี้ 19,000 เป็น wristlet ค่ะลดแล้วเหลือ
เหลือ 13,000คุณ อันนี้นะคะก็คือเปิดนี่ใส่มือถือได้อะไรได้
ใส่มือถือได้ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็ข้างหลังนะคะ ก็ใส่ของได้อีก แล้วก็ใช้คล้องแล้วเป็นแบบคล้องเนาะ
ของ
เนี่ยเหลือ 13,000ค่ะใบนี้ แล้วก็2ใบนี้ค่ะ
ของใบนี้ราคา 15,000 บาทค่ะ
อุ้ยนี่เป็นสีแบบว่ามีความเป็น pearly อ่ะ แบบ shimmer อ่ะ
เป็น gunmetal ค่ะ 15,000 ค่ะ ลดแล้วเหลือ
ใบใหญ่ใช่ไหม
ราคาเดียวกันเลยค่ะ
อ๋อราคาเดียวกันเหรออู้ใบสั้นกับใบยาวราคาเดียวกันเลยนะคะ
ใช่
จาก 15,000 นะคะ แล้วเหลือ10,000กับ500ลดค่ะ พร้อมแล้วไปดูของผู้ชายกันด้วยความรวดเร็วนะคะ อันนี้เป็น Camera Bag นะคะ
ใช่ค่ะ เป็น belt bag ได้ด้วย
เป็น belt bag ได้ด้วยนี่ดูข้างหลัง
Urban belt bag
สวยมากเป็น urban นะคะ นี่แล้วโลโก้ Mulberry อยู่นี่นี่เห็นไหมมีรูใส่แบบว่า belt นะคะ แล้วก็แอบให้ดูสาย โอ้สายมีแบบมีหนัง trimming เป็นแบบนี้ด้วย ราคานะคะ จาก 23,000 เหลือ 16,000 ค่ะกรุบๆอันนี้หนังทั้งใบเลยนะคะ จริงๆแล้วแอบเห็นเมื่อกี้ มีใบไนลอนอีกใบหนึ่งเป็น small camera bag อะขอเอามาดูหน่อยได้ไหมคะ แต่ได้ข่าวว่าโซเอาแล้ว โอ้ยอยู่นี่ สวยมากทุกคนใบนี้นะคะ ต้องมีบอกเลยว่าต้องมี อันนี้เป็นไนลอนนะคะ แล้วก็มีโลโก้ Mulberry อยู่ งานหัวซิปเนี่ยจริงๆไม่ค่อยเคยเห็นเลยนะ หัวซิปแบบตึงเปรี้ยสวยมาก หัวซิปเป็นหนังนะคะ เนี่ยแล้วตัวนี้เป็นไนลอน มีช่องหน้า แล้วก็ช่องหลังนะคะกันแบบนี้ สายเหมือนเป็นสายเป้อะเหมือนสาย backpack ที่เป็นสายนวมอะเพราะฉะนั้นเวลาเราสะพายมันก็จะไม่เจ็บนึกออกไหมนี่ดูดิ ข้างๆนะคะ คาดว่าเนี่ยตรงนี้เป็นหนังผสมกับโลหะที่เป็นรมดำเห็นปะแล้วมีโลโก้ Mulberry อยู่นะคะหุยแล้วหันหลังมาเป็น belt bag ได้ด้วยคุณเลิศมากใบนี้จริงๆทุกคนต้องมีขอทราบราคาเลยค่ะ
ราคาเต็ม 18,000 ค่ะ ลด 30% เหลือ 12,600
เหลือ 12,600 เลิศมากนะคะ ใบนี้เลิศมากจริงๆ backpack เท่าไหร่คะจาก
รา
35,000 นะคะ เหลือ 24,500 นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ดูสนุกสนุกดีนะ ดูแบบว่าเปรี้ยวๆดี
อืม
อันนี้นะคะแอนโทนีทุกครั้งมาดิฉันต้องหยิบนะคะ ตอนนี้แอนโทนีที่ลดมี2สีนี้นะคะไซส์นี้
ใช่ค่ะ
นะคะ ขอราคาเลยค่ะ
ราคาเต็มไซส์นี้อยู่ที่ 27,000 ค่ะ ลด 20% เหลือ 21,600
21,600 นะคะ นี่เลยซื้อเป็นของขวัญได้หมด โอเคค่ะ อยากดูใบไหนเพิ่มเติมนะคะ สามารถ add ไลน์นะคะ ไปที่ @mulberryth นะคะ หรือว่าอยากจะมาลองหยิบจับก็มาได้นะคะ ที่ร้าน Mulberry Siam Paragon ได้เลยนะคะ และอย่าลืมนะคะว่าราคาของเขาเนี่ย ตอนนี้ปรับลงเป็น global price เท่ากันทั่วโลกดังนั้นซื้อที่นี่ก็ฟินเหมือนกัน วันนี้โดยรวมก็ประมาณนี้นะคะ เร็วๆนี้มีอะไรแซ่บๆ จะนำพามาให้ดูอีก หรืออยากดูอะไรเป็นพิเศษก็ request มาได้เช่นเคยค่ะ ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณเพียรมากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนด้วยวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ